Yeah. I'm the main event. Ain't no back and forth. Let's get it. Heartless energy. Yeah, better get lost or get with it.
เฮ้ยนี่เป็นแบรนด์อะไรเนี่ยทำไมเหมือน Stussy เลยเนี่ย
Ain't nobody in front of me. Ain't nobody in front of.
ลายเซ็นมันคล้ายๆกันแบบนี้เขามีความเชื่อมโยงกันยังไงนะ
But who we looking for if there was no one left? Huh? Ain't nobody.
และนี่คือแบรนด์ S Double ของคุณชอน Stussy ระหว่าง S Double กับ Stussy เขามีความเชื่อมโยงกันยังไง เดี๋ยววันนี้ผมมาเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ผมพาทุกคนมารู้จักกับแบรนด์ S Double กัน โดย S Double เนี่ยก่อตั้งโดยคุณชอน Stussy เปิดตัวไปเมื่อปี 2010 สไตล์ของ S Double เนี่ยมีความมินิมอลและกลิ่นอายวัฒนธรรมของชายหาดและความ street ผสมผสานกัน จะออกมาแนว American workwear อย่างลงตัว โดยเขาจะใช้วัสดุคุณภาพสูง และดีไซน์ที่เรียบง่าย เป็นอีกหนึ่งแบรนด์ที่สาย streetwear ไม่ควรพลาด และช่วงนี้ S Double เนี่ยลายไหนเขาฮิตกันบ้าง เดี๋ยววันนี้ผมพามาชม มาเริ่มกันที่ลายแรกเลยนะครับ เป็นลายเซ็นของคุณชอน Stussy ถือว่าเป็นลาย basic OG ของเขาเลยเรียกง่ายๆก็เหมือนกับ basic Stussy ครับผม มาต่อกันลายที่ 2 กับลาย pintail ลายนี้เป็นลายของคุณชอน Stussy กำลังขัดบอร์ดของเขาอยู่เลย ด้านหน้าก็จะเป็น S Double เท่ๆแบบนี้ มาลายที่ 3 ครับกับ Root.T ลายนี้เป็นลาย S Double โลโก้เด่นๆเต็มๆหลักและด้านหน้าเป็นลายเซ็นของคุณชอน Stussy และมาต่อกันลายที่ 4 นะครับกับ combo pattern มีทั้งสี Wash White แล้วก็ Black เลยนะครับ ลายด้านหลังก็จะเป็นลาย S Double โลโก้ประมาณนี้ ด้านหน้าก็จะเป็นประมาณนี้ ส่วนสีนี้จะเป็นสีแนว Wash White สีขาวครีมๆหน่อย สีจริงใส่แล้วก็สวยมากๆเลยนะครับ สาวๆ ชอบแน่นอนสีนี้ และอีกหนึ่ง item ที่อยากแนะนำก็เลยจะเป็นหมวกทรงนี้นะครับ เป็นลาย basic ของคุณชอน Stussy และก็เป็นลาย S Double รุ่นนี้ สวยทั้ง 2 รุ่นเลย
Hey, what up, say?
Yeah, now I rep the O, what you know about the West Side? I just bought a whip, all in cash, live my best life. Bought a couple stocks, so I'm covered for the next five. I don't like to talk, but I will if you test my patience. I'm patiently.
แล้ว S Double แตกต่างจาก Stussy ยังไง เริ่มกันด้วยที่ Stussy เขาจะเน้นแนว streetwear ที่ผสมผสานความฮิปฮอปแนวสเก็ตและ street fashion ยุค 80 ทำให้เป็นแบรนด์ที่ได้รับความนิยมในวงการ street fashion ทั่วโลก ส่วน S Double เนี่ยเขาจะเน้นความเรียบง่าย โดยเน้นการออกแบบที่มีคุณภาพสูง และเหมาะสำหรับผู้ที่ชื่นชอบการผสมผสานสไตล์เซิร์ฟและสเก็ตบอร์ด สรุปง่ายๆเลยก็คือ Stussy เนี่ยจะเป็นแนว street ฮิปฮอปแต่ว่าถ้าเป็น S Double จะเป็นแนว street surf นั่นเอง แล้วไซส์ Stussy กับ S Double แตกต่างกันไหมเอาจริงผมลองวัดดูแล้วไซส์ก็ไม่ได้แตกต่างกันมาก แต่จะมีข้อสังเกตอย่างหนึ่งก็คือ S Double จะมีความยาวเสื้อน้อยกว่า Stussy ประมาณ 1-2 นิ้วนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาลอง outfit ให้ดู โดยส่วนตัวผมสูง 174 น้ำหนัก 66 ปกติผมใส่ Stussy ไซส์ XL นะครับ จะใส่กำลังดีเลย และนี่นะครับเป็น Stussy ไซส์ XL
Hey, stand up guy, boy, I'm 10 toes.
โดยส่วนตัวผม ชอบใส่ใหญ่ๆ oversize หน่อยก็
Big body pull up in a Range Rover.
จะออกมาประมาณนี้
I can change the whole game when I say so.
เลย
I pull up, shut it Down, yeah, they know. Running this game ain't a thing for me. I never switched up, no change in me. The only thing changing this season, you go against me, then you know that you tweaking, okay?
ตรงแขน ก็จะเลยมาปิดข้อศอกประมาณ
Cause baby, I'm him.
นี้
I be on 10. Two stepping in the party, I do not dance. Watch how I move, make it look easy. Counting up wins, that's part of the plan.
หากใคร สัดส่วนประมาณนี้ก็แนะนำไซส์นี้กำลัง เท่เลย
Blackmail taking up my haters a CC.
แต่ถ้าใครชอบพอดีตัวก็แนะนำ
I can't fail. Ain't no the reason we repeat.
ไซส์ L ได้
I'm knee deep, need a dub, best.
และถ้าเป็น S Double ล่ะจะใส่ไซส์อะไร เดี๋ยวไปดูกัน และนี่จะเป็น S Double ไซส์ XL นะ ความยาวจะสั้น 1-2 นิ้ว ส่วนตรงแขนก็จะเลยศอกขึ้นไปนิดนึง Stussy มันจะลงมาประมาณ 1 นิ้ว โดยส่วนตัวแล้วผมว่ามันเล็กไปหน่อยนะครับ เป็นแนวพอดีตัว ถ้าเพิ่มอีกไซส์หนึ่งจะกำลังสวยเลยและปกติผมใส่ Stussy ไซส์ XL แต่ถ้าอยากใส่ S Double ผมแนะนำ 2XL กำลังเท่เลย สรุปง่ายๆเลยคือหากใครอยากได้ S Double ไซส์ Stussy แนะนำเพิ่ม 1 ไซส์นะครับ และวันนี้ก็เป็นการรีวิวโดยความคิดเห็นส่วนตัวของผมก็จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามพวกเราทุกๆช่องทางด้วย แล้วเจอกันในคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย